Hello Port F C, see you in Bangkok. สวัสดีครับ Ewako. Hello Port F C, see you in Bangkok. สวัสดีครับ Ewako.
ด่วนการท่าเรือ เอฟ ซี ปิดดีลส่งท้ายตลาดนักเตะคว้าตัวอัสนาวีมังโกลัมฟูลแบ็กทีมชาติอินโดนีเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมเร่งปิดดีลนักเตะไทยแบบไม่ 'เชียงกง' หลังจบเอเชียคัพที่กาตาร์ การท่าเรือ เอฟ ซี ได้ปิดดีลส่งท้ายตลาดนักเตะคว้าตัวอัสนาวีมังโกลัมฟูลแบ็กทีมชาติอินโดนีเซียที่เล่นได้ทั้งแบ็กและกองกลางตัวรับ ดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีเพิ่งมีส่วนร่วมช่วยให้ทีมชาติอินโดนีเซียผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในศึกเอเชียคัพได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ หลังจากที่เป็นคนยิงประตูช่วยให้ทีมเอาชนะเวียดนามไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ในรอบแบ่งกลุ่ม โดยเจ้าตัวเพิ่งหมดสัญญากับทีมซองนัมดากอนทีมในเคลีกสองของเกาหลีใต้ ก่อนที่จะตัดสินใจย้ายมาค้าแข้งไทยลีกครั้งแรกกับการท่าเรือ เอฟ ซี ถือเป็นนักเตะทีมชาติอินโดนีเซียคนที่สองของสโมสรต่อจากเทเรนปูฮิลิสที่เคยมาค้าแข้งกับทีมในปี สองพันสิบแปด สำหรับอัสนาวีมังโกลัมย้ายไปค้าแข้งกับทีมในเคลีกสองของเกาหลีใต้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับทีมอันซานกินเนอร์ ต่อด้วยย้ายไปค้าแข้งกับทีมซองนัมดากอนในฤดูกาลล่าสุดและเป็นกำลังหลักของทีม ลงสนามให้กับทีมซองนัมดากอนไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นัดรวมทุกรายการ และลงสนามในเคลีกสองของเกาหลีใต้ไปทั้งหมด หกสิบหก นัด ยิงได้ สอง ประตูกับ ห้า แอสซิสต์ นอกจากนี้ยังเคยคว้ารางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีในปี สองพันสิบแปด สมัยค้าแข้งในลีกบ้านเกิด สำหรับอัสนาวีมังโกลัมจะเดินทางมาประเทศไทยทันที หลังจบเอเชียคัพที่กาตาร์ เอเชียคัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย อินโดนีเซียพวกเขาจะพบกับออสเตรเลีย ในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้ ลือหนักการท่าเรือ เอฟ ซี เตรียมคว้าแข้งท็อปแบบไม่ 'เชียงกง' การท่าเรือ เอฟ ซี เตรียมเจรจาคว้าแข้งท็อปทีมชาติไทย ยุคอิชิมาเสริมแกร่งเลขสอง หลังจากที่ทาง ทูแบงคอกยูไนเต็ดโพสต์ไป สาม กับ สี่ โดยการท่าเรือโพสต์โต้กลับว่าเราไป หก แต่กลับหลังจากเอเชียคัพ เจ็ด คนนะ พร้อมยังถ่ายภาพร่วมกับปฐมพลเจริญรัตนภิรมย์ สุพนันท์บุรีรัตน์และยังมีพีรดล สำรัศมีมาร่วมเฟรมด้วย โดยคาดการณ์ว่านักเตะใหม่ที่ไม่ 'เชียงกง' ของการท่าเรือ เอฟ ซี น่าจะเป็นพีรดล ฉ่ำรัศมี ซึ่งตอนนี้กำลังพาทีมชาติไทยสร้างประวัติศาสตร์ในศึกเอเชียคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่กาตาร์ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลไทย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ